สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะ กับคุณแม่น้องกัปตันบ้านนาค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณแม่ก็จะพาเพื่อนๆมาทำกล้วยทอดหรือกล้วยแขกนะคะ เมนูทำกินทำขายค่ะ กรอบนอกนุ่มในแล้วก็กรอบนานด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำเลยจ้าค่ะต่อไปมาดูในส่วนผสมนะคะ อันแรกก็จะเป็นหัวกะทินะคะ เกลือป่นค่ะ ผงฟู งาขาว ถั่วลิสง น้ำปูนใส น้ำตาลทราย แป้งข้าวเจ้า แป้งสาลีอเนกประสงค์ สุดท้ายเลยนะคะ ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้านะคะ วันนี้คุณแม่ก็ใช้กล้วยน้ำว้าที่แบบสุกหามนะคะ ก็จะมีความเหลืองๆเขียวๆนะคะ เวลาไปทอดก็จะอร่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการทำแป้งนะคะ คุณแม่ก็จะใส่แป้งข้าวเจ้า แล้วก็แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปนะคะ ใส่ผงฟูนะคะ ตามด้วยเกลือนะคะ เกลือป่น น้ำตาลทรายนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะคลุกเคล้าของแห้งให้เข้ากันก่อนนะคะค่ะ หลังจากที่คุณแม่ก็คลุกของแห้งเข้ากันดีแล้วนะคะ คุณแม่ก็จะทยอยใส่น้ำปูนใสลงไปนะคะค่ะ ต่อไปนะคะ คุณแม่ก็จะใส่หัวกะทิลงไปนะคะ พอใส่หัวกะทิลงไปเสร็จแล้ว คุณแม่ก็จะคนส่วนผสมทุกอย่างนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ค่ะ แป้งก็เข้ากันดีแล้วนะคะ เป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ ต่อไปคุณแม่ก็จะใส่งาขาวแล้วก็ถั่วลิสงลงไปนะคะ ก็จะคน ให้เข้ากันนะคะ ต่อไปนะคะ คุณแม่ก็จะนำกล้วยน้ำว้านะคะ มาปอกเปลือกนะคะ เสร็จแล้วคุณแม่ก็จะมาหั่น เป็นสามชิ้นนะคะ ลูกหนึ่งนะคะ คุณแม่ก็จะมา หั่นเป็นสามชิ้นนะคะ เวลาไปทำขายได้กำไรดีเลยค่ะ ลูกหนึ่งก็จะทำได้สามชิ้นค่ะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็ขอตัวหั่นกล้วยไปเรื่อยๆจนเสร็จนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการทอดค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ คุณแม่ก็จะตั้งหม้อใส่น้ำมันลงไปนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ ใช้ไฟกลาง เมื่อน้ำมันร้อนคุณแม่ก็จะ หยิบกล้วยนะคะ ใช้ที่หนีบนะคะ ใส่ลงไปในหม้อเลยนะคะ ไฟที่ใช้ก็ใช้ไฟกลางนะคะ ถ้าใช้ไฟแรงจนเกินไปก็จะทำให้กล้วยเขาไหม้ก่อนสุกนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ แป้งจับกันดีมากเลยค่ะ ไม่หนาไม่บางค่ะ กำลังดีนะคะ แป้งเขาจะเกาะกล้วยดีมากเลย จากนั้นคุณแม่ก็จะตักถั่วนะคะ ตักถั่วลงไปใส่ตรงกล้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ทำได้ตามภาพเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ก็ขอตัวทอดกล้วยไปเรื่อยๆจนสุกนะคะ ค่ะเพื่อนๆหลังจากที่คุณแม่ก็ทอดมาเรื่อยๆ กล้วยก็เริ่มสุกเหลืองได้ที่แล้วนะคะ ประมาณนี้ค่ะ คุณแม่ก็จะตักออกมานะคะ เสร็จแล้วก็ไปพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะขอตัวทอดส่วนที่เหลือให้เสร็จนะคะ ค่ะก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับกล้วยทอดหรือกล้วยแขกนะคะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ ที่สำคัญก็คือกรอบนานด้วยนะคะทำกินทำขายได้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ของคุณแม่น้องกัปตันบ้านนาค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ